ออกแบบปลาได้ตามใจคุณ คนนะจ๊ะ เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย โอ้โหรถโคตรติดเลยติดอะไรวะเนี่ย เออ รถติดจริงๆเลย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นี่กำลังกลับบ้านนะครับเลิกงานหมาดๆรถโคตรติดอ่ะไม่รู้ติดอะไร โอ้ยเจอลูกพี่ตัวแรง900เจอลูกพี่ตัวแรง900ขอไปหน่อยนะ โห รถติดจัด เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยกับการทำงานหรือเปล่าเปล่าไม่ใช่นะเหนื่อยกับการมาฝ่ารถติดนี่แหละ เอาไม่ไปผมไปนะ ไปไปไป โหรถติดทั้งข้างนอกข้างในเลย ลูกพี่จะไปไหนลูกพี่จะไปก็เปิดไฟเลี้ยวไว้ครับผมจะได้ทราบนะครับพี่ อันแน่ รถติดจริงๆเลย ขอไปหน่อยจ้ะ ไปไปไป เฮ้ขี่จากสองฝั่งเฮ้ what's up ออกไปหน่อย โอ้ จะติดม็อบไหมเนี่ย เมื่อกี้ดูจากข่าวนะครับเขาบอกว่ามีผู้ชุมนุมมาอยู่แถว สถานีรถไฟ สถานีรถไฟ ไปไปไป จะแรงกันไปไหนเนี่ย เขาจะแรงกันไปไหนเนี่ย เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย สนุกสนุก <laughs> ติดละได้แค่นี้แหละ ได้เกียร์เดียว รถติดแล้วไปต่อไม่ได้แหละ ไม่น่าจะมีผู้ชุมนุมมั้งแถวนี้ หรือเปล่า เออ ตรงนี้ยังไม่มีผู้ชุมนุมสบายดี ตรงนี้ยังสบายดีอยู่ ยังกลับบ้านได้อยู่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอ๊แล้วมันขึ้นแดงซะเต็มพื้นที่เลย โทษนะจ๊ะ โอ้ยมีม็อบด้วยเนี่ย อะไรกันวะ อะไรวะอะไรจงเจริญวะ เขาตะโกนว่าอะไรไม่รู้อะครับอะไรเจริญเจริญไม่รู้อะ <laughs> อ๋อเขาอยู่บนสถานีฮะตอนแรกผมนึกว่าจะลงมาอยู่บนถนน อ๋อบนถนนไม่มี เออ ก็ยังดี เขาตะโกนอะไรกันไม่รู้อะอะไรจงเจริญไม่รู้อะ โอ้โหรถมาติดอยู่ตรงนี้หมดเลยคนพยายามหนีกลับบ้านพร้อมกันแน่เลยผมว่า คนพยายามหนีรถหนีแบบไม่ใช่คนพยายามหนีการชุมนุมแน่เลยอ่ะแล้วก็มาติดอยู่ตรงนี้กันหมด เพราะปกติเวลานี้รถไม่ติดนะ โอ้ what the hell เปิดไฟเลี้ยวก่อนเลี้ยวนะครับ อย่าเปิดไฟเลี้ยวแล้วเลี้ยวนะครับมันอันตรายนะครับ อ๋อจอดแช่ทำไมล่ะเฮ้อ ติดละเฮ้อไปไม่ได้ละเฮ้อโอ้ยรถติดหนักมาก ไม่ได้ติดตรงม็อบนะ แต่ติดตรงที่คนหนีม็อบแล้วมาติดตรงเนี้ยเยอะมาก โอ้ย โอ้ my god บอกนะซ้ายมีรถจอด โอ้โหเวลานี้ยังมาจอดรถกันอีก โอ้โหรถเข็นเลยแหละไม่ใช่รถจอด โอ้โหรถจอดแหละไม่ใช่รถเข็น โอ้รถติดหนักมาก ออกแบบปลาได้ตามใจคุณ โอ้เดี๋ยวนี้เขามีออกแบบปลากันด้วยนะเพิ่งรู้ โอ้ยชื่อปลาครับ โอ้ ผมเขานี่นะ ว้าว โอ้โหรถโคตรติดเลย